มาครับเงินเฟ้อคืออะไร
เงินเฟ้ออะลูกคือภาวะที่ราคาสินค้าในตลาดทั่วๆไปเนี่ยสูงขึ้น เราจะรู้สึกว่าเออข้าวของแพงขึ้น อย่างเช่นแบบไข่จาก 5 บาทขึ้นไปเป็น 7 บาท ถ้าเกิดสมมุติว่าเงินเฟ้อสูงอะจะทำให้กำลังซื้อของเราลดลง
เราจะรู้ได้ไงว่าเงินเฟ้อเหรอครับ
เออจะรู้ได้ยังไงว่าเงินเฟ้อใช่ไหมครับ มันจะมีดัชนีตัวหนึ่งที่เรียกว่า Consumer Price Index หรือว่า CPI เป็นตัวสะท้อนราคาเฉลี่ยของสินค้า ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเห็นว่า CPI เพิ่มขึ้น ก็เป็นการสะท้อนว่าอัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นครับ
เหมือนเหตุการณ์ที่ซิมบับเวใช่ไหมครับที่เขาต้องถือเงินเป็นกองไปซื้อของที่ตลาด
โอ้ใช่ลูก อย่างที่ซิมบับเวเนี่ย อันเนี้ยเขาเรียกว่าเกิดภาวะเงินเฟ้อขั้นรุนแรงหรือว่าเป็น hyperinflation ก็คือเงินเฟ้อมันเกิดขึ้นแบบอย่างรวดเร็ว อย่างเช่น อย่างวันนี้เนี่ยมูลค่าเงินสมมุตินะ 5,000 บาท เราซื้ออาหารมาตุนไว้ทำกับข้าวกินเองได้ทั้งเดือน แต่ว่าอย่างกรณีซิมบับเวเนี่ยเงิน 5,000 บาทเนี่ยวันรุ่งขึ้นอาจจะแบบ ซื้อไข่ไก่ได้แค่แผงเดียว อันนี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆนะครับ เพราะว่าอย่างในเหตุการณ์ของที่ซิมบับเวเนี่ยเป็นเหตุการณ์เงินเฟ้อขั้นรุนแรงเลย จริงๆแล้วอะลูก ถ้าเกิดสมมติว่าเงินเฟ้ออะนะอยู่ในระดับต่ำๆอย่างเช่นประมาณสัก 1-3%เนี่ยจะช่วยทำให้เกิดการหล่อลื่นในสภาวะเศรษฐกิจ ก็จะทำให้เหมือนมีน้ำมันหล่อลื่นเติมเข้าไปในระบบอะลูก จะทำให้การใช้จ่ายเนี่ยคล่องตัวขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอย่างอัตราเงินเฟ้ออ่อนๆน่ะมาว่าจะดีต่อเศรษฐกิจภาพรวมครับ
ครับ